Ben Ben saw the beat.
เลือดกูมันเข้มสัตว์จนไปถึงในอารีนาดีนถิ่นนักเลงพวกกูคีบโรลซิปสโมยกับผมเมตซีนไอ้โอเคเข้าเรื่องกูไม่อยากจะพูดมากเชื่อมึงกลับศรีธัญญาแล้วไม่ต้องไปเที่ยวบ้าไม่อยากออกแรงเพราะเดี๋ยวพวกเด็กมันเยี่ยวแรกกระทืบเพื่อนมึงอยู่โรงพยาบาลก็ให้มึงกลับไปเยี่ยมบ้างตอนกูโปรยเศษแบงค์เหมือนกูโปรยกระดาษอยู่บน จี ที อาร์ กูเอาไอเคมากาดกรึ๊บเผาไปดูฟ้าสว่างและ สองพันยี่สิบสอง กูจะออกเพลงงานเรื่องเฮียมึงมากมายแต่กูยังไม่พูดว่าจากการกระทำมึงก็ยังไม่กูดของมึงเยอะดีงั้นเอามาให้กูลูดผู้พิทักษ์สั่งการเพราะพวกกูยมมาชูดเอ้ยอยู่ในคลองเจอทำความร้อนกูแทบเดือดเบื่อไอ้พวกหมาที่ทั้งชีวิตมึงแม่งเสี่ยงได้เงินจากงานดำกูได้มาแล้วจนแม่งเกิดถ้าใจไม่ถึงก็อยู่ยามเพราะว่าแถวเนี้ยแม่งเถื่อนและกูไม่เคยท้อไปใต้สังคมที่เหลื่อมล้ำเจอแม่งแต่พวกกระจอกจนตอนนี้เริ่มเบื่อละเราแต่ส้นตีนคืออยากให้พวกกูเดือดแช่งั้นเอาง่ายๆคือพูดตรงๆคือว่าพวกกูไม่เหนือชั้นไงเฮีย Let's go to the top พวกกูบินลี is my gang กูจะเล่นในสุดตัวไหนที่เข้ามาแทงและพวกกูลั่นแต่ธุรกิจเพราะนั่นมัน is my plan Hey turn it up อยู่กันเป็นแก๊งแล้วพวกกูแดกโบโคตรเท่เลยพวกกูอย่างโฟ
นี่คือช่องที่คุณควรจะกด subscribe ไว้นะครับ subscribe ครับ subscribe สิครับ กด กดครับ กด และเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ